คลิปนี้สนับสนุนโดย e l i s e r Channel อย่าลืมไปกด Subscribe เขาและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเขานะครับโอเคไปชมคลิปกันเลยครับ เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ โอเคก็เดี๋ยวนี้จะมารีวิว add-on นะครับ นี่ครับ add-on ปืนเลยนะ ปืนนี่แบบยิงแล้วมันก็จะระเบิดนะโอเคผมอธิบายไม่ถูกเดี๋ยวให้ดูดีกว่านะครับ นี่ครับ เป็นอันนี้นะครับ ผมเอาออกก่อนนะ โอเคครับ โอเคเดี๋ยวผมเริ่มเลยนะ ผมจะไปถล่มบ้าน เอ็น พี ซี กันนะ Resource Pack ก็อันนี้นะครับ ผมเอาอันเก่าออกกัน นี่นะครับ แล้วก็นี่ไป นี่ใส่นี่เข้าไปครับ อ่า แล้วก็ add-on นะครับ เอาอันเก่าออกครับ โอเค แค่นี้ครับ เข้าเกม เข้า map เลยนะ เดี๋ยวดู อ่า มันก็จะมา add-on แทน เออ นี่นะครับ อันนี้ Iron Sword นะ อันนี้เป็น เดี๋ยวนะ เนี่ยครับ ดาบมันก็จะเปลี่ยนไปนะ ดาบเพชรนะครับ เฮ้ยพี่ซอมบี้จากไหนอะ มาได้ไงเนี่ย อันนี้ดาบเหล็กนะ มันก็เปลี่ยนดาบเหล็กด้วยนะครับ ต่อไปก็ตรงนี้นะ นี่ครับ snowball ก็กลายเป็นระเบิดแทนนะครับ โอ้โห ยังเจ๋งนะครับ ดูดูดู นี่ครับ โอ้โห มีน้ำด้วยเนี่ย ใช่ปะวะ มันไม่ใช่น้ำดิ นี่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ขุดเหมืองได้เลยครับ ขุดเหมือง นี่ครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะ อันไหนว่าธนู ไหนปืนเนาะ เนี่ยปืนปืน นี่ครับ ปืน อันนี้ก็เป็น fishing rod นะฮะ นี่มันเป็นที่ตกปลาเหมือนเดิมใช่ไหม อัน อันนี้ไม่เปลี่ยนนะ อันนี้ก็เป็นโบนะ อันนี้ก็ธนูนะครับ มามาแทนที่ธนูนะ RPG ดูครับ โอ้โห โห เจ๋งว่ะ เฮ้ย เจ๋งจริง ผมบึ้ม บึ้มบ้าน เอ็น พี ซี ว่ะ นี่ มีความสุขกันนักใช่ไหมฮะ หรือจะไฟ อืม นี่ นี่เนี่ยไปดอกหนึ่ง สองดอก มันจริงครับ ลองเอาไปเล่นดูครับ แง่ใครซาดิสนี่โหลดไปเล่นเลยนะ โอเค ผม โอ้ย เอฟ พี เอส ตกแล้ว นี่ยิงนี่ครับ โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ย อันนี้ต้องเล็งเข้าบ้านครับ ดูครับ ผมจะทำอะไรให้ดูนะ เอา เอ็น พี ซี มา วิลเลจเจอร์ไหนว่า นี่วิลเลจเจอร์ แล้วก็ประตูเดียว โอเค ผมก็วางไว้นะนะ ใส่ เอ็น พี ซี ยัดเข้าไปเยอะครับ ผมฆ่าตัวนี้ก่อน โอเคครับ โอเค ยัดเข้าไปเยอะๆ แล้วก็ยิงไปนะครับ ยิงอย่างนี้ครับ เฮ้ย จุดตุ้ง <laughs> ตายหมด โอ้โห <laughs> ตายหมดเลย นี่แน่ ไอ้นี่ต้องเล็งเข้าบ้านครับ นี่เล็งนี้เล็งนี้ เล็งเข้านี้ครับ อึดจุดตุ้ง ตายหมด บอกเลย นี่ครับ เราต้อง เอ้ย เปลี่ยนของก่อนดิ เล็งไปนู่น นี่ครับ เปิดเล็งเข้าบ้าน นี่เราจะยิงขึ้นฟ้านะครับ เออ บึ้มหมดนะครับ บึ้มหมด นี่เน่เป็นไงล่ะมึง นี่ไงล่ะ บึ้มไม่หมดครับ อย่าให้เหลือ นี่ครับ มันจริงครับ ลองไปเล่นกันดูนะ ใครซาดิสนี่โหลดไปเล่นเลยครับ มันจริง มันจริงอย่าบอกใคร นี่ครับ อือหือ นี่ไงล่ะ โอเคนะ ก็เป็นว่าแค่นี้แล้วกันเนาะ กระตุกมากเลย นะ เฮ้ย ตรงนั้นรอดได้ไง อันนี้รอดไม่ได้ ต้องบึ้มให้หมด นี่เน่เป็นไงล่ะ ไม่บึ้มเหรอ บึ้ม โอเค ผมยิงนี่ก่อนนะ นี่ครับ โอเคปะ ลืมสองอันนี้ด้วย โอ้โห กระตุกมากเลย โอเคครับ เป็นว่าแค่นี้แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ฝากไลค์และกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบาย